ชนตัวนี้อีก นะครับนะมันก็จะเข้ากับเดือน อที่อาจารย์ ให้เด่นนะสองตัวน่าจะเป็นงวด ที่แตกบนแตกล่างที่อาจารย์ให้ศูนย์กับสองที่มันออกหนึ่งสองบนแล้วก็ศูนย์หกล่าง นะครับมันมันจะใช้สูตรนี้ นะครับไม่กล้าฟันนะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้ ไม่เคยหลุดนะตัวฟันมาหลุดงวดเมื่อกี้นะครับก็ก็เลยไม่ไม่ฟันเพราะว่าเลขไม่ชนก็เลยจะขอเอาเป็นสองสองตัวตัวไหนเดี๋ยววันนี้นะครับจะได้ จะได้เห็นเนาะนะจะได้เห็นกันนะครับ ทุกคนพร้อมไหมพร้อมดูยัง <laughs> ดูราว ตำล่าว เดี๋ยวทักทายกันเนาะนะ สวัสดีครับคุณสุนสุนทรีนะครับ ป้าบุญถมอยู่แถวไหนเนาะนะครับคุณยุพาพร คุณอะไรเนาะ พี เค วง พี เค บอก นะสวัสดีครับ ทักทายกันแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นด้วยนะครับจะได้ทักทายกันถูกเนาะนะทักทายกันถูกนะครับนะสวัสดีครับคุณอุมาพร พิมพ์ซื้อนะครับอยู่แถวใด คุณซัน แชร์ แล้วสี่แชร์นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวย ให้เฮงให้ปังนะครับนะตอนนี้ก็สี่โมงกว่าเพราะจริงๆอาจารย์นัดห้าโมงนะบอกสมาชิกในห้องไลน์ เพราะว่าลงให้ ในห้องไลน์นะครับ เพราะนั้นห้องไลน์ก็ดูยังดู น่าจะดูออกเพราะว่าชุด ลงชุดรวมนะส่วนมากเขาก็ยึดชุดรวยนะครับชุดรวย นะ ที่เห็นก็คือในชุดชุดรวยก็ลงให้ในห้องไลน์นะครับแต่เขายังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเดี๋ยวจะเอามาดูในที่อาจารย์ทำบุญให้เปรียบเทียบกันกับเลขสูตรนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นกัน นะครับสวัสดีครับคุณปองเวียคุณมาริสาคุณราศี นะครับ นะ มันก็กินเงินกินเขามาตลอดเนาะมันก็มีหลุดมั่งนะถ้าไปถ้าเว้นสักงวดมันยังโอเคเนาะถ้าเว้นนะถ้าเกินสามงวดอาจารย์ขอพักเลยนะเพราะเลขอาจารย์มันไม่เคยถึงสามงวดสักทีนะไปก็ไม่เกินสอง นะตั้งแต่ทำแนวทางมาเนี่ยสูงสุดนะของรัฐบาลเนี่ยไม่เกินสามงวด ถ้าเกินเนี่ยก็คือตัดตัดตัดสูตรทิ้งเลยนะครับ แค่หลุดไปงวดเดียวเมื่อกี้อาจารย์ยังไม่กล้าฟันเลยนะครับไม่กล้าฟันนะแต่มันจะต่างเลย นึกว่าจะไม่ทำใบฟ้าด้วยนะครับเพราะว่ามันไปตัวเด่นไปห้าตัวเนี่ยถ้าตัวเด่นหลักสิบไปห้าตัวเนี่ยมันเราออกมาเป็นแนวทางไม่ได้ นะครับคืออาจารย์ชอบ ชอบฟันขาดไงคืออยากให้คนเล่นง่ายคือวิ่งรูดตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะเป็นเลขวินเนี่ย นั้นมันคนละตัวนี่มันทำไม่ได้ นะครับมันมันมองไม่ออกนะคนเล่นมันก็มองไม่ออกเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่อะไรคนละตัวนะเหมือนอาจารย์ว่าฟันห้าก็คือห้าฟันแปดคือแปดฟันเก้าคือเก้า ไปเลยคือสามารถรูดได้ นะครับหรือ เลขสามตัวก็นะสังเกตเอาเลขท้ายเลขสามตัวอย่างนั้นได้นะครับก็เลย ลอง ตัดสินใจคิดคิดนานด้วยจริงๆว่าจะขอทำพิธีสัก วันพระใหญ่วันพุธแล้วก็ ดาวมฤตยูย้าย วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ จะทำยาวสักสามวัน นะในฐานะเราเคยเป็น บวชนะธรรมยุทธ์มาเนี่ยนะครับเหมือนสวด อภิธรรมนะพุทธคุณธรรมคุณยาวๆสวดยัดสวดอัดนะครับ พวกนี้ เก้าสิบห้าฟันไปสองตัวนะครับนะตัวเด่นบนล่างศูนย์และสอง นะครับจะไม่แยกไม่ฟันนะครับ เห็นไหม ชอบตัวไหนครับ <laughs> ทุกคนมีในใจไหม เห็นเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะแย้มอันดึงให้นิดหนึ่งนะ เห็นเนาะโอเคตามนี้ เดี๋ยวของ เดี๋ยวของหลวงพ่อ วัดสว่างอารมณ์ เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาของ เซียมซีนะครับแย้มแย้มกับเลข ชุดมิกี้นะครับนะ อันนี้มาอธิษฐานในวัดไร่ขิงนะครับ ท้าวเวสแล้วก็เข้าไปในพระอุโบสถในโบสถ์นะครับ ได้ตัวนี้นะครับทุกคน นะ อาจจะมีอยู่นะทุกคนเห็นเป็นตัวอะไร เห็นเป็นเลขอะไร ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับ เออมันมีอยู่ในตัวหนึ่งเนาะ ถ้าคนอยู่ในห้องไลน์อาจารย์เขาจะมองเห็นชุดรวยอ้อเลยเออนะครับมันชน นะครับนะ นะครับมีโอกาสไปทำบุญอันนี้คือวัดหนึ่ง นะครับโอ้เจ็บ นะ เนี่ยนะครับมาแบบ วันนี้ก็ติดมาแล้วนะครับติดมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในไลฟ์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะ เพิ่งจะไปนะครับหลังจากเดือนเมษายน นะครับเพิ่งจะไปนะมีโอกาสไป ถวายสังฆทานชุดใหญ่แล้วก็